สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เคารพรักทุกท่านที่เป็นนักสะสมมือใหม่อย่างผมนะครับ วันนี้ผมมีเหรียญห้าตราครุฑห้าบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ วันนี้ผมมาทำอยู่ที่ทุ่งนานะครับ ดูธรรมชาติครับผม ธรรมชาติครับ นี่เป็นเหรียญห้านะครับ ข้างหลังจะเป็นตาครุฑนะครับ นี่ครับพุทธพศยี่สิบห้านะครับพศยี่สิบห้าหมดเลยนะครับพศยี่สิบห้าหมดเลยครับ ผมไม่รู้ว่าตาวายุที่ผมยังไม่มีกล้องไปดูนะครับ นี่ครับ ตาวายุอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ อยู่ข้างล่างนี่ครับ นี่ครับ จะเป็นพศไหนนะครับ ผมไม่รู้นะครับ เพราะผมยังไม่อ่ายังไม่ได้เอากล้องส่องดูนะครับ แต่ผมมีห้าเหรียญนะครับ เหรียญห้าอยู่สามเหรียญนะครับ ครับ ผมเหรียญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ครับ นักสะสมมือใหม่อย่างผมนะครับ แต่ผมไม่ไม่ไม่ซื้อนะครับ แต่ถ้าใครสนใจอยากได้ติดต่อได้นะครับ นี่ครับ ผมมีหลายเหรียญอยู่นะครับ ดูขอบนะครับ ขอบจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นเฟียงนะครับ เป็นเฟียงครับ แล้วข้างนี่ครับ ข้างล่างจะเป็นพศยี่สิบห้านะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นคุดตรงไหมครับ เป็นคุดตรงครับผม นี่เป็นคุดครับ มีอยู่สามเหรียญครับผม ขอบคุณมากนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ